เราจะกลับมาอีกครั้ง สาวกคนบ้า The Crazy Gang Suzuki ตาลุกวาวกันเลย กับคำแถลงของโจชิอิโร่ซูซูกิท่านประธานคนใหม่ที่ประกาศถึงโอกาสในการ comeback สู่การแข่งขัน MotoGP อีกครั้งของซูซูกิหลังจากที่พวกเขาได้ลาการแข่งขันไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ทั้งที่ประสบความสำเร็จถึงขั้นเป็นแชมป์โลกเมื่อปี สองพันยี่สิบ โดยมีนักแข่งอย่างโจอันเมียและบอสของทีมอย่างดาวิเด บริวิโอคาดกันว่าโอกาสที่ดีที่สุดคือการเริ่มเตรียมความพร้อมเพื่อกลับมาฟาดฟันกันในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ซึ่งตอนนั้นกติกาของ MotoGP จะเปลี่ยนไปเมื่อมีการปรับพิกัดเครื่องยนต์ใหม่และตัดอุปกรณ์เสริมต่างๆไปหลายจุดหากว่างบในการทำทีมรวมถึงการพัฒนาลดลงและไปวัดกันที่ฝีมือเพียวๆก็จะเป็นอีกแรงดึงดูดให้คนบ้าทีมกลับสู่เวทีความเร็วอีกครั้งแฟนความเร็วต้องรอติดตามชมกันนะครับ